สนับสนุนโดยไทยเดนมาร์กโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม
เวลาเราเห็นเซเลบศิลปินดาราสาวสวยทั้งหลายนะคะ อาจจะมีการตั้งคำถามในใจว่าเขาไปทำอะไรกันมา ปัญหาผิวหน้าเคยรู้จักกันบ้างหรือเปล่า วันนี้มีสาวสวยหนึ่งท่านนะคะ จะมาบอกเคล็ดลับกัน บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยประสบปัญหาเหมือนกัน แต่กลับมาขาวใสได้อย่างไรนะคะ มาสอบถามกันเลยค่ะ จากคุณหมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ๋า
ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาจากฮ่องกง
ใช่ค่ะ
ฮ่องกงก็เริ่มเย็นแต่แดดแรงไม่ใช่หรือ
โอ้โหแรงมาก คือแรงจนตกใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่เห็นดำเลย
ก็เรามีตัวช่วยดีๆ
คือหมิงเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเยอะมากเราเจอกันบ่อยมากเลยนะฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างในชีวิต
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะมีมาเป็นพิธีกรนะ
ค่ะ
เออ
คะแล้วก็ละครแล้วก็ออกรายการแบบนี้ถึงได้เจอกันบ่อยแล้วก็จะมีสิ่งดีๆมาบอกคุณผู้ชมเสมอเพราะว่าเวลาเรามีเรื่องราวดีๆแล้วเราประสบปัญหากับตัวเองเนี่ยเราก็อยากจะมาบอก
อืม อืม
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามหมิงนอกเหนือจากเราชอบเดินตากแดดหรืออะไรเงี้ยหมิงเป็นคนเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง
ค่ะ ไม่กลัวแดดเลย
ไม่เมื่อก่อนกลัวมากนะแค่เดินออกไปข้างนอกไปแบบนิดหน่อยก็กลัวแล้วแต่ปัจจุบันนี้พอเราโตขึ้นเรามีกิจกรรมที่มันเยอะมากขึ้น
ค่ะ
ฟังดูน่ารักพอโตขึ้น
เราจะไม่ใช้อย่างอื่นจะใช้คำว่าโต
โต
เอ
ขึ้นนะคะ
ขึ้นโอเคโอเค
อ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็หลังๆเนี่ยหมิงเล่นเลยรู้ไหมหมิงเล่นโดดร่มอย่างเงี้ย
extreme
เล่น extreme เนี่ยไปขี่อูฐใช่ไหมขี่อยู่บนนั้นนะชั่วโมงหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปนะคะยืนกลางแดดเล่นกีฬาทางน้ำดำน้ำเนี่ยคือต้องบอกเลยปัจจุบันเนี้ยไม่กลัวไม่กลัวจนเป็นฝ้าหมิงไม่อายเลยนะที่จะบอกเพราะว่าหมิงยังถ่ายตัวเองไว้เลยถ่ายรูปตัวเองที่ตอนเป็นฝ้าเพราะตกใจมากตกใจจนแม่ที่เป็นคือแม่หมิงต้องบอกแม่หมิงเนี่ยเป็นมาก่อนแม่เห็นปุ๊บแล้วตอนแรกเนี่ยแม่ไม่ชอบให้ออกแดด
เจอแดดล้วนๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
แม่ก็เตือนเดี๋ยวระวังเป็นกระเป็นฝ้านะเราก็ไม่เชื่อพอปุ๊บแม่บอกมานี่เลยมานี่เลยแล้วก็ชี้ให้ดูดูซิเนี่ยเห็นไหม เชื่อไหมคุณผู้ชมฝ้าหมิงขึ้นแบบนี้เลยนะขึ้นแบบทางเนี้ยทาง
ค่ะ
คือมันเป็นจุดที่รับ
ที่ผู้หญิงเขาชอบขึ้นกันอ่ะ
เหมือนเป็นฟืนอะไรอย่างเงี้ย
แสงแดดเต็มๆอ่ะ
ใช่แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่จะขึ้นทางนี้ค่ะ
อืม
เออ
ค่ะ
ตรงโหนกแก้มตรงนี้นะคะแต่ต้องบอกว่าพอเป็นเนี่ยคุณแม่ก็บอกมานี่เลยเอาทาเม่ไปใช้
เออ
หมิงก็บอกว่าเดี๋ยวทาเม่คืออะไรแม่บอกวันก่อนไปออกรายการแล้วมีพี่ที่รายการเนี่ยพี่ในวงการเนี่ยนะคะเห็นคุณแม่เป็นฝ้าเยอะคือคุณแม่หมิงก็จะเป็นกระจุกเนี่ยเห็นหน้าหมิงไหมนี่คุณแม่เนี่ยเป็นทั้งหน้าผากแล้วก็เป็นทั้งตรงแก้มนี้ด้วยแต่หมิงเนี่ยเริ่มเป็นตรงจุดตรงเนี้ยตอนนั้นที่เริ่มเป็นนะคะ
อืม โอ้แล้วเป็นหนักๆทำไงแต่งหน้ากบเอาเหรอ
เป็นโอ้โหเชื่อไหมพี่แหม่มแต่งหน้ากลบนะยิ่งเห็น
ค่ะ
มันยิ่งตกใจเพราะว่าพอมันกลบในรองพื้นมันเหมือนไปโปะอยู่ตรงนั้นอ่ะมันยิ่งเห็นชัดมันย่นด้วย
ย่น มันเออมันย่นย่นเออเออ
แล้วมันก็ยิ่งเห็นชัดเราก็ยิ่งไม่กล้าออกทีวีอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ค่ะ
พอทีนี้คุณแม่ก็บอกว่าเอามาใช้เลยต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมที่เป็นคุณแม่บ้านดู
อืม
อืม
อยู่ที่บ้านตอนนี้กำลังทำกับข้าวหยุดเลยค่ะหยุดควงตะหลิวเดี๋ยวนี้แล้วรีบมาฟังหมิงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าการออกแดดเท่านั้นถึงจะเป็นกระเป็นฝ้า
อืมอืม
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะคุณแม่บ้านที่ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านทุกวันไอความร้อนที่มาจากกระทะหรือว่าสาวออฟฟิศต่างๆที่เห็นแบบไฟนีออนเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
ต้องรีบหลบนะไม่ใช่นั่งแช่อยู่หรือว่าจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรศัพท์มือถือก็ทำให้เราเกิดกระเกิดฝ้าเกิดจุดด่างดำเช่นเดียวกัน
อืมอืม ค่ะ โอ
อื
พอทีนี้ต้องบอกว่าเอ๊ะคุณแม่ก็เลยเอาทาเม่มาใช้ คุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนหมิงว่าทาเม่คืออะไร
ค่ะ
ทาเม่นะคะเป็นตัวที่ช่วยทำให้หน้าเยินกลับมาดีได้
อืม
ช่วยทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำดีขึ้นได้แน่นอน
มันไปฟื้นฟูยังไงบ้างหมิง
หมิงฝากขอเบอร์โทรศัพท์ก่อนละกันบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
อ่า
ว่ารีบโทรมาจองสิทธิ์เพราะวันนี้สิทธิ์แบบตกใจมาก 021263000 นะคะ 021263000 นะคะทาเม่ที่หมิงพูดนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือทาเม่ Anti Melasma X Booster Serum นะคะตัวนี้เป็นเซรั่มที่ได้รับประสิทธิภาพ
อืม
โดยสถาบัน Spin Control Asia นะคะ ซึ่งหมิงมี paper มายืนยันนะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนได้ภายใน
อืม
2 อาทิตย์
อ๋อ
2 อาทิตย์นี้นะคะ แต่คุณผู้ชมจะไม่แสบหน้า คุณผู้ชมจะไม่มีการลอกผิวแต่อย่างใด
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าเขามีประสิทธิภาพที่ดีมาก เพราะว่าเพียงทาเซรั่มตัวนี้นะคะ นี่หยิบมาให้ดู
อืม
จะให้ทดสอบก่อนอ่ะหลังมือค่ะหลังมือ
ค่ะ
หยดนิดเดียว เพราะว่าจะไม่เปลืองเพราะหมิงก็เป็นคนแอบประหยัดนิดนึง
อืมอืม อืม
<laughs> พอเราทาไปนะคะ เซรั่มจะซึมซาบเร็วมาก แล้วจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ และยิ่งถ้าตรงไหนเป็นเนี่ยประโคมไปเลย แล้วเขาก็จะซึมซาบดีมากนะคะ สารสกัดที่อยู่ในทาเม่นะคะ เป็นสารสกัดที่เทียบเท่ากับเครื่องสำอาง
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่บนเคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญของเขาเนี่ยคือมีลูกหม่อนกับแก่นมหาดตัวนี้เนี่ยส่งตรงมาจากเยอรมันตัวนี้กำลังเด่น
อืม
อืม
ชัดมากเรื่องการดูแลฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก
เอ้ยลูกหม่อนภาษาอังกฤษว่าอะไรมาเบอรี่ป่ะ
ไอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ใช่ที่เรากินกินกันแต่ว่า
เอออ๋ออ๋อ
ค่ะ
อันเนี้ยเขาสกัดมาแล้ว
ว้ายวิตซีสูง
โอ้โอ้
ใช่วิตซี
มาก
เออ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ และตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำแต่ที่สำคัญที่สุดเขามีตัวนี้ค่ะ X50 plus White ตัวนี้เป็นนวัตกรรมอันนี้เลยค่ะ Cosmetic Drone ทำไมถึงใช้คำว่า
เออ
drone คือสมัยเนี้ยที่เห็นบินบินกันเห็น
ค่ะ
อ่าอ่า
ไหม
เออ
เขาเป็นโดรนตัวหนึ่งที่จะไปจับฝ้าค่ะ พอเราทาเข้าไปเนี่ยเขาจะไปจับแต่ฝ้านะแล้วเขาก็จะไปสลายฝ้าอยู่ข้างใต้
อ่า
อ๋อ
คือไอ้ฝ้ามันก็คือเม็ดสีที่
เมลานิน
ผิดปกติ
ใช่ถูกต้องเขาจะ
ค่ะ
อ่า
ไปทำลายตรงนี้แต่การทำลายจะไม่ทำให้เรา
อืม
แบบ burn อะผิวจะไม่
ค่ะ
burn ทันทีนะคะ แล้วก็แต่ว่าเขาจะทำให้กระจ่างใส แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าเวลาไอ้ตรงกระหรือว่าฝ้าที่มันดำๆมันกระจ่างทำให้ผิวรอบข้างมันเลยดูขาวขึ้น มันก็จะดูกระจ่างใสขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วเซรั่มตัวนี้นะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วย
อ๋อ
หมิงจะมีผู้ใช้จริงให้ดูนะคะ จะขึ้นรูปมาอันนี้ตกใจมาก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคุณแม่ของรุ่นน้องคนหนึ่ง
อ๋อ
เอาไปใช้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่มีการแต่งภาพใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
โอ้นี่ทั้งหน้าเลยนะนี่
บีใช่ค่ะ คือ
ค่ะ
ฝ้าข้างใต้ผิวไม่พอนะคะ ยังเป็นข้างบนด้วย
อ่าอ่า
นะคะเดี๋ยวจะให้ดูมี before กับ after นะคะอันนี้ต้องบอกว่านี่
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้แต่งรูปเลยนะคุณผู้ชม
อืม
จางลงเห็น
ใช้อยู่ประมาณ
อืม
ได้ชัดอืม
จริง ต้องแล้วแต่ผิวคนนะคะ อย่างคุณแม่ท่านนี้เนี่ยใช้อยู่ประมาณเกือบ
ค่ะ
3 สัปดาห์ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือหน้ากระจ่าง แล้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูตื้น
ค่ะ
อืม
แต่ไอ้คำว่าตื้นเนี่ยมันคือข้างในผิวเราเนี่ยที่เป็นเมลานินที่มันทำให้เป็นฝ้าเนี่ยมันเลยจาง
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมใช้ได้เช้าเย็น แล้วก็แต่งหน้า
ค่ะ
อืม
แต่งหน้าเนี่ยต้องบอกว่าพอเราผิวดี เผยผิวดีเนี่ยหน้าเราก็จะแต่งบางลง มันไม่ต้องไปโปะโปะโปะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแปลว่าสมมติว่าเมื่อกี้หมิงบอกว่าทาตรงที่เป็นฝ้าวนๆได้เลยแต่ถ้าเราทาทั้งหน้าเลยได้ป่ะ
ทาได้ทั้งหน้า
อ่า
จริง ๆ แล้วเซรั่มตัวนี้ทาได้ทั้งหน้า แต่ถ้าเป็นเยอะๆหมิงเนี่ยเป็นคนแบบรู้สึกแบบเทคนิคเฉพาะไงทาทั้งหน้า
อ่า เทคนิคเฉพาะ overdose ชอบทาเยอะๆเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเออเออ
overdose ใช่ไหมคือทาทั้งหน้าก่อนแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็มาค่อยๆแต้มกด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 แต่ดูแอบรบกวนให้ดูรูปหมิงอันนี้หลังจากที่ใช้อันนี้เป็นรูปที่ว่ายน้ำอยู่
เออ เออ
ค่ะ
ก็แบบอยากโชว์ไง
อืม
แบบหน้าสดยัง
เออ
ใส่แว่นนี่
โอ้ยใสมากอ่ะ
ใส่ไหมคะ แอบภูมิใจนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังแบบออกกิจ
หน้าพอหน้าสดแล้วดูเหมือนไม่ใช่หมิงเลยนะผิวเด็ก
โอ๊ย
เด็กมาก
มากเลยเนาะ ดูเด็กมากเลยเนาะ
ใช่ มันจะทำให้เราดูเด็กนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าใครหลาย
เออเออ
ๆ คนบอกว่าฉันอยู่แต่กับบ้านไม่ต้องดูแลตัวเองหรอกไม่จริงนะคะเวลาคุณผู้ชายเขากลับมาบ้านเขาก็อยากเห็นของสวยของงาม
อืม ค่ะ
เออ
เนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองกันนะคะ
อืม
แล้วก็มันไม่ลำบากอะไร แล้วก็ไม่ลำบากกระเป๋าสตางค์ด้วย
ค่ะ
เ
อื
อืมอืม
พราะว่าวันนี้โปรตกใจจริง
มอืม
ๆ ที่หมิงฝากเบอร์มาให้คุณผู้ชมนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่ 021263000 นะคะ สิทธิพิเศษนี้นะคะ สำหรับคุณ
อืม
ค่ะ
แม่คุณป้าๆนะคะ ที่อยากแก้ฝ้าเท่านั้น ต้องบอกว่าจริง ๆ ถึงแม้ว่าคนที่ยังไม่เป็นก็ทาได้ จะได้ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าสำหรับแฟน ๆ ที่ดูรายการอยู่วันนี้นะคะ โทรมา 20 ท่านแรก 02 นะคะ 126 3000 นะคะ วันนี้หมิงให้สิทธิพิเศษไปเลยนะคะ ลด
โอ
50% เยอะ
อืม
้
ไหมคะ แต่วันนี้special มากเป็นเซอร์ไพรส์โทรเข้าไปแล้วจะได้ของแถมด้วย
ค่ะ โอ้
แถมไป
ที่เห็นหมด
แถม
อีก
เลยใช่ไหม
อีก
ฟรีไปอีก1ขวด
อ่า
ยังไม่พอนะคะ
อืม
ยังเซอร์ไพรส์อีก แต่ต้องโทรเข้าไปสอบถามที่
ค่ะ
021263000 นะคะ ก็คือตะกร้าข้างหน้านี้
อืม
นี่
จะได้ไปทั้งหมดนี้เลย
ค่ะ
ในราคาปกติเนี่ยเหยียบหลักหมื่น ต้อง
อืม
อืม
บอกนะ หลัก 20,000 ประมาณ
ค่ะ
20,000แต่
ของดีอ่ะ
ใช่แต่
เออ
เออของดีแพงก็เป็นเรื่องปกติ
วันนี้ คุณผู้ชมควักแค่หลักพัน
อืม
เออเออ
ต้นๆ
อ๋อ
นะคะ วันนี้โทรมาเลย 021263000 นะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรมาเบอร์นี้ แล้วก็สอบถามก่อนได้ว่าเนี่ยเราเป็นอาการแบบนี้
อืมอืม
มีกิจวัตรหรือว่าพฤติกรรมยังไงที่ทำให้เกิดฝ้าเกิดกระนะคะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยสอบถาม
ค่ะ
แล้วก็ตอบคำถามให้
อืม
อืม
นะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าขวดหนึ่งใช้ได้นานเพราะ
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เราหยดไป
เนาะ
มันเต็ม
เนี่ย
กลิ่น
หน้าเลย
ซึมแล้วอ่ะไม่เหนียว
ดีมากเลยอ่ะ
แล้วมันจะหอมหอม
เนอะอ่ะ อืม
เออ
นิด
หอมอ่อนๆดีจัง
กลิ่นสบายเชียว
ๆแต่ว่าบางคนบอกว่าหอมแล้วเคยแบบเอ๊ะใส่กับน้ำหอมหรือเปล่ากลัวแพ้ไม่นะคะ
เออ
เพราะว่าตัวหมิงอะแพ้ง่ายมาก
อืม
ค่ะ
หมิงเป็นคนถ้าแพ้ปุ๊บเนี่ยนะทาเข้าไปวันแรกคืนเดียวเนี่ยผื่นขึ้นทั้งหน้า
อืมอืม
ค่ะ
แต่อันเนี้ยไม่เป็นนะคะสำหรับคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปคุณแม่ด้วย before after คุณแม่หมิงเองนะที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นฝ้าตรงนี้แล้วตรงหน้าผากปัจจุบันนี้เนี่ยหน้าใสแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
คุณแม่เนี่ยต้องบอกคนสูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านเพราะกลัวว่าเขาไม่สวยเขาดูหน้าแบบสูงวัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันคุณแม่เหรอคะเที่ยว
อืม
นี
อุตลุดเลยค่ะ
ไม่
คุณแม่เที่ยว
่
อีกอย่างหนึ่งปัญหาของคนเป็นฝ้าก็คือว่าชอบแต่งหน้ากลบ
อุตลุด
<laughs> ค่ะ
คือไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุพอแต่ง
ใช่
ค่ะ
ใช่
หน้ากลบปุ๊บมันยิ่งดูแก่
อืมอืมอืม
แล้วหน้าเทาอ่ะเข้าใจไหม
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
คือหน้าแก่แล้วดูหน้าเทาเลยดูสิเดี๋ยวนี้แม่กับหมิงนี่สู้แดด
ค่ะ นี
กระจายเลยนะ ต้องบอกเลยนะคะ
่
แล้วหน้าก็ใสจริง ๆนะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกทีคุณผู้ชมค่ะสำหรับสิทธิพิเศษนะคะสำหรับคุณแม่แม่คุณป้าป้าที่อยากแก้ฝ้าวันนี้นะคะ
อืม
รีบเลยค่ะ 126 3000 นะคะ ชื่อหมิงค่ะโทรเข้าไปนะคะ 20 สายแรกนะคะหมิงลดให้เลย 50% แต่โทรเข้าไปก่อนจบรายการขออนุญาต
ค่ะ
10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะหมิงแถมให้ไปอีก 1 แล้วก็ยังจะมีแถมเพิ่มอีก <laughs> แต่ต้องโทรเข้าไปที่ 021263000 นะคะ ปกติเนี่ยถ้าไปซื้อที่ไหนที่อื่นที่เขามาขายกัน 20,000 นะ
ค่ะ
อันนี้เหยียบ 20,000 แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงหลักพันต้นๆ
อืม ค่ะ
นะคะ รีบโทรเข้ามา
มีวิจัยด้วยเห็นไหมมีผลการวิจัย
มีงานวิจัย
ใช่ค่ะ
สรุปผลการวิจัยเรียบร้อยเลยว่าผิวหน้าจะดีขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณเป็นฝ้า
ใช่ ใช่
2
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์ก็จะจางลงจางลง
ใช่ใช่บาง
ค่ะ
โอ้ลด
คนเขาบอกว่าการเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยต้องไปทำเลเซอร์บางคนต้องบอกเลยนะคะ
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
แล้วเราก็ไม่อยากจะไปเสียตังค์แพงเพราะคอร์สหนึ่งเป็นแสนนะการไปทำเลเซอร์ฝ้าเลเซอร์กระอะไรต่างๆอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบางทีเป็นแผลก็ต้องใช้ระยะเวลานานในการดูแลรักษา
ค่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นแผลอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องตกสะเก็ดเขาไปฟื้นฟูใต้ผิวให้เราอะนะคะ
อืม ค่ะ
รีบโทรเข้าไปที่ 02 126 3000 ค่ะ
ค่ะดูแลอย่างอ่อนโยนนะ
ค่ะ
คะ
เด็กตลอดกาล
เออ
สาธุ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมิง
จ้า
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อค่ะ